กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหัตถจิตนะคะสำหรับช่วงนี้สามารถส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกันได้ แล้วก็ผู้โชคดี
ครับ
ยังเหลืออีก สาม ท่านด้วยกันนะต้องมาลุ้นว่าใครจะมีโอกาสได้รับไปนะคะ
ครับ
ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นั่นเองนะ
ครับ
มา เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนน้องมวย stop ไปก่อน
อะไรคะ ค่ะ
อ้าวโอเคขอบคุณมากวันเดือนปีเกิดอย่างนี้คือท่านผู้ชมส่งชื่อวันเดือนปีเกิดเพราะเสียสตุ้งสตังค์กันละเห็นอกเห็นใจทำพิธีนะท่านผู้ชมนะในการที่เราจะรวมจิตรวมใจกันนะสร้างพระพุทธหารจอมราชันนะนิดนึงนะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พระพุทธหารจอมราชันก่อนจะหล่อหลอมเนี่ยขอวันเดือนปีเกิดท่านมานะอย่าเพลิดเพลินต่อเรื่องของการวิเคราะห์อย่างเดียว
อ่า ค่ะ
ยังบอกว่าผมห่วงใยทุก เอส เอ็ม เอส ด้วยนะครับวันเดือนปีเกิดฝากไว้นิดนึงนะช่วงไหนไม่ใช้ก็จะไม่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้แต่วันนี้ขอใช้ก่อน
ได้ ค่ะ จะได้เขาเขาร่วมพิธีร่วมกันนะคุณโชคชัยจะได้แต่งงานไหมคะ
ใช่ครับ จริงๆอะปีวอกแต่งงานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเลยครับลุ้นมาตั้งนานแล้วนี่ มีครับมีโอกาสยังไงเชิญผมไปด้วยคุณโชคชัยเพราะคุณโชคชัยเนี่ยในจังหวะจากโคนของคุณเป็นช่วงที่ขาขึ้นเรื่องชีวิตคู่มีโอกาสครับผมนะฮะโชคชัยเอาลายเซ็นเสริมคู่หน่อยเป็นเตโชธาตุนะครับ
ยิ่งใกล้ๆวันแห่งความรักของเราด้วย
นี่เขาบอกคนชื่อโชคชัยมีน้ำใจทุกคนน่ะ
อ่า
อย่างโชคชัยจนสางเงี้ย <laughs> โชคชัยนามสกุลอะไรไม่ทราบอ่ะ
ใช่ค่ะ สิมีครูของเรา
ครับผม
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ครับ
คุณเมตตา
ครับ
บอกว่าอยากครอบครูอีกค่ะ
ครับ
และขอชื่อเข้าร่วมพิธีด้วย
สาธุนะขอบารมีครูคุ้มครองปกปักรักษาแฟนรายการทุกท่านแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบห้าก็มีเพราะว่าผมจะนำครูพระพิราบเนี่ยนะครับเป็นครูคือว่าครูพระบรมครูใหญ่เนี่ยไปครอบให้ด้วยนะจะได้เอาเงินส่วนหนึ่งเอาไปสร้างส่วนที่ท่านรอนะฮะเป็นองค์นะฮะในปางปรินิพพานนั่นเองนะครับพระพุทธนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ นะ ใช่ นะคุณเมตตานะก็ถ้า
ได้เลยครับ
ถ้าสะดวกนะก็ไปเจอกันได้ที่วัดบ้านดอนใหญ่นะที่โคราชนี่เอง
ใช่ไหม เอาละครับ เนี่ยแหละฮะเมตตาเอามอบไปเลยลายเซ็นนี้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มอบท่านนี้เลยครับคุณสุธีหนึ่งองค์ครับ
คุณสุธีนะถามเรื่องของแม่นางนะคะหกเก้าสามสามเป็นอย่างไรบ้างจะบูชาอะไรดีเดินทางครั้งนี้ด้วยกันด้วย
ครับ สาธุนะครับคุณสุธีนะคุณสุธีมอบพระพุทธหารจอมราชัน
ค่ะ
นะเอาไปติดรถไว้นะครับเดินทางช่วงนี้คุณสุธีจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางครับ
อืม
ให้รถคุณเนี่ยนะพยายามขึ้นหน้าๆนิดนึงเพราะเหมือนว่าจริงๆมันไม่เคยดื้อเลยนะฮะจะมีโอกาสขูดขีดเฉียวชนไม่ได้ในคณะผมนะฮะขณะเดินทางมาอย่างนั้นเลย
อ่า
นะครับฉะนั้นแล้วคุณสุธีเนี่ยพยายามไหว้ครูพระพิราบนะครับแล้วก็ขอพรพระพุทธหารจอมราชันนะฮะมีเหรียญนะติดเหรียญมาด้วยผมไม่ได้แช่งนะแต่เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอรถมาในคณะแล้วจะเป็นปัญหาไม่มีเพียงแต่ว่าขณะเดินทางมาให้อาราธนาพระคาถาชีบัญชรเบื้องต้นด้วยอธิษฐานจิตก่อนนะครับจะเป็นมงคลกับรถจะเป็นมงคลกับคุณสุธี
อืม
นะฮะลายเซ็นคงได้แล้วแหละครับนะครับ
จ้ะนะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
คุณอาจารย์ขัดถาเอ้าไม่ใช่
บอกว่า อาจารย์ครับ
ครับผม
หลานชื่อภัทราพร
อืม
เข้าโรงพยาบาลทุกเดือนติดกรรมอะไร
ครับ กรรมนี้เป็นกรรมนะฮะตกทอดมาจากพ่อแม่นะครับโดยเฉพาะคุณแม่สภาวะกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในเรื่องของการทำร้ายสัตว์แล้วเป็นสัตว์ปีกครับฉะนั้นแล้วทำอย่างไรนะนะจะได้ช่วยลดปลดหนี้ให้กับสภาวะกรรมที่ติดข้องหมองใจมาตั้งแต่นะอดีตและกรรมเก่าจนถึงปัจจุบันนี้ให้คุณแม่ชำระหนี้สงฆ์หรือดูแลพระสงฆ์อาพาธด้วยน้ำปานะหรือว่านะปัจจัยต่างๆเนี่ยถวายท่านโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรืออที่เป็นโรงพยาบาลนะฮะตึกสงฆ์เนี่ยนะทำซะแล้วก็จะดีนะคุณหลานก็จะได้หายนะครับขอให้หายเร็วๆอ่ะมอบพระพุทธหารจอมราชัน
อืม ค่ะ
นะหนึ่งเหรียญให้กับคุณคุณหลานชื่อภัทรพรจะได้เอาติดตัวไว้นะครับ
อืมนะเอาล่ะเหลืออีกหนึ่งท่านด้วยกันนะคะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มอบท่านนี้เลยครับนะฮะอีกหนึ่งท่านโชคลาภมีครับ
คุณ โอ้คุณพัชมนบอกว่าอยากขอพรจากอาจารย์นะศรัทธาครูบูชาพระลายเซ็นได้แล้ว
นะ ครับ ขอพรนะครับไม่ใช่พรอย่างเดียวจะบอกบารมีผู้หารจอมราชันจงปกปักรักษาแฟนรายการทุกท่านนะทุกคนที่มีโอกาสได้สู้ร่วมกุศลครั้งนี้ผมระลึกถึงตื้นตันใจทุกๆ เอส เอม เอส นะครับขอบารมีพระผู้บริหารจงคุ้มครองปกปักรักษาทุกชื่อทุกนามทุกตระกูลนะทุกแท้นะครับแท้ด้วยแล้วก็รถทุกคันด้วยนะครับที่เดินทางหรือไม่เดินทางหรือที่ได้วิเคราะห์ไปรวยเงินลาภล้นพ้นภัยครับ
อืม เอาล่ะนะคะ
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะคะ เพราะว่าทุกรายชื่อทุก เอส เอ็ม เอส จนกว่าจะจบรายการก็จะนำเข้าร่วมพิธีร่วมกันด้วย
จบรายการวันนี้จบรายการพรุ่งนี้แล้วก็จบรายการมะรืนนี้ครับ
วัน ใช่นะเอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้ตำราความเชื่อโบราณค่ะ ประวัติความเป็นมาขององค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวฟังจากอาจารย์เลยค่ะ
เชิญครับ กับตำราความเชื่อนะฮะวันนี้เป็นความเชื่อที่อยู่ภายใต้แรงศรัทธาของพวกเราโดยเฉพาะ พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยในโครงการสร้างมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ทั่วทิศทั่วไทยที่ถวายนะเป็นพระกุศลมาตั้งแต่นะช่วงปี ห้าสิบหก แต่สืบเนื่องด้วยปี ห้าสิบเจ็ด นะครับก็ดำริกับนะครอบครัว Miracle Channel นะครับมูลนิธิสถาธรรมเพื่อจะสร้างขึ้นมานะในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนึ่งองค์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันเป็นพระพุทธรูปนะครับเนื้อสำริดนั่นเองท่านผู้ชมปางสมาธิทรงลักษณะอริยบทนั่งรำพังนั่งลำพระองค์ตรงนะฮะแล้วก็พระบาทเท้าทั้งสองซ้อนกันพระหัตถ์ทั้งสองวางหงายบนพระเพลานะนะก็คือตักนั่นเองมีขนาดหน้าตักกว้างนะครับสองเมตรห้าสิบความสูงหกเมตรยี่สิบห้าเซนนะซึ่งพระพุทธลักษณะนี้นะมีความงดงามมากมีความหมายทางธรรมโดยอาจารย์นนทิวัฒน์จันทพรินทร์นะครับพระพุทธพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนั้นนะพระองค์เนี่ยเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ เขาเรียกว่ามีพระพุทธลักษณะนะต่างจากพระพุทธรูปทั่วไปและมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็สร้างองค์เดียวนะฮะที่จะประดิษฐานเหนือเขื่อนลำตะออกลำตะคองนั่นเองซึ่งเราเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของพวกเรานั่นเองกับตำราความเชื่อวันนี้นะครับพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันครับ
อืม เนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันจริงๆนะคะเดี๋ยวมาในส่วนของอีเมลกันบ้างค่ะอาจารย์คุณธีรพงษ์ถามว่ามีอะไรคุ้มครอง
ครับ มาเลยครับ คุณธีรพงษ์เนี่ยจริงๆในพื้นฐานคุณคนเป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะครับคือดื้อไม่ได้นะพอดื้อปุ๊บเนี่ยครูบาอาจารย์ทำให้ชีวิตทำให้สภาวะการงานเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเนี่ยบรมครูพ่อแก่ปู่ฤาษีนะมาคุ้มครองปกปักรักษาตั้งแต่อายุยังเยาว์วัยอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นตอนนี้นะครับจะทำให้เรื่องเกื้อกูลเรื่องการงานคุณต้องนั่งสมาธิเสริมกรรมฐานแล้วก็แผ่กุศลให้ครูบาอาจารย์ด้วยนะฮะยิ่งดีครับธีรพงษ์ลายเซ็นนี้เลยครับ นี่ฮะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคุณธีรวัฒน์ขอลายเซ็นเสริมดวงเสริมบารมี
ได้เลยครับคุณธีรวัฒน์จัดให้เลยนะครับธีรวัฒน์กับลายเซ็นเตโชอ่าลายเซ็นนะฮะมนุษย์สมบัตินะฮะเสริมในท่านสี่ดิมน้ำลมไฟครับ
นี่แหละค่ะนะก็ต้องบอกว่านะสำหรับใครที่จะส่งข้อมูลเข้ามาทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะที่จะนำรายชื่อเข้าร่วมพิธีการวันพรุ่งนี้นะรวมไปถึงวันศุกร์เองยังมีเวลา
ครับผม ใช่ครับ
แต่ก็นะทุกท่านที่ส่งเข้ามาก็อย่าลืมระบุในส่วนของวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสิบสี่กุมภาพันธ์เราจะร่วมกันในการแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชัน
ครับผม
ต้องบอกว่านับวันรอกันเลยนะใครที่ติดตามกันแล้วก็เจอเจอกันได้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเมื่อแล้วก็อาจารย์ถาลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ